เคยตัดผมสั้นสุดแค่แค่ติ่งหูอะไรแบบนี้ค่ะตอนเด็กๆมากๆอันนี้ก็เป็นแบบสั้นที่สุดครั้งแรกค่ะครั้งแรก
อยู่ในห้องที่บรรยากาศมันดันไม่มีทางออกคอยนั่งถามตัวเองว่าตายวันไหนไม่มีลางบอกหยิบหนังสือเล่มเดิมที่เคยอ่านออกมายืนกลางออกถ้าวันนี้ฉันตายฉันคงจะไม่
รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะกับผมทรงนี้เพราะว่าไม่เคยตัดสั้นขนาดนี้มาก่อน สั้นมาก
ถูกใจไหม
ถูกใจนะคะมันแบบอีกแบบหนึ่งไม่เคยแมสขนาดนี้มาก่อนค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นลุคมาก
เรื่องนี้เรื่องแรกที่เห็นจะเห็นหนูในทรงนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะเรื่องแรกของหนูด้วยทรงนี้เลย
นึกไม่ออกว่าเขาจะเป็นผู้ชายแล้วมันจะดีไหมมันจะได้ไหม ก็มีความกังวลเหมือนกันแต่ว่าพอตัดออกมาแล้วรู้สึกแบบพอใจมากอะ คนตัดจากตัดเก่งมากเลยนะ
Character คือตรงใจเลย
ตรงใจ
อยู่ให้ได้แล้วบอกตัวเองว่าอยู่ไหวถึงแม้คนจะด่าว่ากูเป็นคนอยู่ไหมเพราะในความเป็นจริงมันมีแค่สัตว์ไม่มีเสือให้มันรู้กันไปความยุติธรรมไม่มี